สบายดีวันนี้เนาะทราบมาไว้ที่เจนทั้งหลายวันนี้สิมาสอนหลายคนที่ไปคอมเมนต์ถามในทิกตอกวันนี้ก็สิมาสอนวิธีหาสกินจอนสันสกินหนึ่งเนาะน่าจะเป็นสกินฟรีเนาะหาสกินฟรีสกินซิงทารุกนั่นเองนี่ทุกคนใช้เบิรงสกินตัวนี้เลยทุกคนนี่สกินตัวนี้จอร์ซันนะพอดีมาริญจอร์ซันสกินตัวนี้มันจะให้พี่เฮาต้องเฮ็ดกิจกรรมนั่นเอง สกนตัวนี้ก็คักเพราะว่ามันได้ฟีก็ดีกว่าไปเติมทุกคนนี่สกินี่เป็นสกินีฟีเนาะต่อนนี้งบยังบ่มีก็ต้องใช้แบบไปฟีไปก็มันนี่ชิมาสอนวิธีการเอาสกินตัวนี้ให้ได้เนาะมันนี่เนาะนี่สกนตัวนี้ค่อนข้างงามสีม่วงสีแบบโอ้คักหลายนะตัวนี้ก็เป็นแท่งตัวนึงแลวก็เป็นสกีนึงที่ว่าคักไม่ใจค่อยที่ว่าค่อยเป็นคนที่มักิธนลินทร์จอนสันเนาะ No. วิธีเข้าในการเล่นจอนซันกับวิธีการโมเมนต์เราทุกคนอ่านการที่เขาหาสกินจอนซันเนาะสกินนี่ลหะสิหาวิธีสอนวิฟีเนาะเขาเลื่อนลงมาทุกคนจากเจ้าเข้ามาแค่ทีเขาเลื่อนลงมานี่มันสเขียนบอกอ่าเสี่ยงดวงเนาะนี่จากเสี่ยงดวงนี่นี่ทุกคนนี่เข้ามาจะเห็นตัวนี้เราทุกคนนี่สิ้นส่วนอันตัวนี้ลหละนี่เขาจะเข้ามาตัวนี้แล้วกันไปตามเลยทุกคนเนาะอันนี้อันนี้ค่อยค่อยเขาจะด้นแล้วจอนซันตัวนี้ มันจะให้ถ้าเอาได้ตัวดนเป็นเป็นเพชรตัวสีอันทะเลนะเอาได้ตัวนั้นนี่เอาได้ตัวตัวนี้มันกะสี่สิบอันมันก็สามารถแลกได้ทุกคนเนาะสิ้นส่วนตรงนี้เนาะสิ้นส่วนน้ำโซกนี่อ่านี่สก,กินเพราะได้จะมมีหลายอันเนาะในการวิธีหาเขาต้องหมุนเราทุกคนหมุนเอาหมุนหาตัวอันเพชรน้ำโซกนี่ก่อนนี่ เพชรตัวสีทะเลนั่นแหละนี่เขาต้องหมุนหาหมุนหาหมุนหาจนให้ได้เขาครบสี่สิบอันนี่ตอนนี้เล้วกันมันก็บอะไรกูเถื่อนตักคนเนาะเฮาเฮาต้องหมุนเอาหมุนเอานี่เนาะเนาะนี่นี่ก็ได้นึ่งนี่ทุกคนตัวนี้นี่นี่ตัวนี้แหละง่ายๆทุกคนง่ายวิียาก็ได้นี่พอได้ตัวนี้40มันแล้วเขาก็สามารถไปเล็กเอาสกินมันมีสกินสั้นและก็สกินอันโอเดตสกินอันจอน์ซันนี่แหละจะค่อยบริเวณคอยเล็กเอาตัวนี้ค่อยมี91อันแล้วนี่ คนนี้กับบุมีอยังไลคลิปวันนี้ก็นำมาสอนแบบเขาๆในการหาสกินชั้นผู้ได้จ้